โอเควันนี้ป้าป้าพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวที่ป้ากินมาตั้งแต่เด็กๆนะอร่อยดีนะครับ แล้วมีก๋วยเตี๋ยวป้าน้อย
ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวป้าน้อย
ขายทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะ
นะคะ
อ่าอยู่แถวๆมูลนิธิเมธาธรรม ก็มากินได้นะครับ มันมีเนี่ย
เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็มีผักสด แล้วก็มีพริก มีกะปิ มีพริกเผา
อ่ะเดี๋ยวป้าจะลองกินให้ดูนะคะ
ครับ หิวแล้วนะครับตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไง ลองลองลองก่อน อ่า สิ่งที่อร่อยอย่างหนึ่งนะครับ
ไอ้
นี่นะครับ
ขาดไม่ได้เลย
หายหาย
อย่างเงี้ย มันจะมีความเปรี้ยวบวกกับ อืม อธิบายไม่ถูก ต้องมากินเอง ครับเดี๋ยวลองดูนะ อืม ลองนะลองนะ
อันนี้คืออะไรคะ
นี่กะปินะ
อ่ะดูป๊าป๊าจะสาธิตให้ดูนะคะ
โอ้แต่กินรุนแรงนะ อันนี้กินแบบนี้นะ
มาม่าก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะลูก
ก็แล้วแต่ใครกินไงนะ อ่าก็เอาแปะๆไว้ก่อนแล้วกันให้มัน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 เยอะที่นี่
อ่ะป๊าป๊าจะใส่นี่ <laughs>
แปะไว้ก่อน นะครับ
หอมกลิ่นมาเลย
แล้วก็นี่
หนูกินเลย
เดี๋ยวก็พริกนะครับ
นี่ก็คือพริก
อืม
บวก
นี่ครับพริกพริกนี่นะ อือหือ
อืม
ไอ้ได้ไหมป้าเป็นไงบ้างลูกอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ
เป่าก่อนนะลูกนะ
อืม
แต่ป้ากินดูเผ็ดมากเลย
อืม
ป๊าป้าอร่อย
ไม่ได้ป้ากินผิด
ถ้าไม่ป้าอยากกินลูกชิ้นก็คีบมาได้เลยนะลูก
หนูเห็นแล้วว่าป๊าป๊าทำอะไร ก็เห็นนะ
กินผิด
อ่ะโอเคได้ อย่าลืมมาชิมกันนะคะ
ป้ากินอะไร มากค่ะ บ๊ายบายครับอร่อย
บ๊ายบาย ก๋วยเตี๋ยวป้าน้อย
ป้าป้าผมกินอะไรอ่ะ